ข้าพเจ้าขอขมาลาโทษ
ขอมาลาโทษ
โทษของ
สิ่ง
ที่ไม่ดี
ฝังก่อนเด้ สิ่งใดที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินศาลม้าลายไปให้อภัยข้าพเจ้าด้วย
มาลาย
ทางตันเหรอ มันตามมาไหม รถบรรทุกเนี่ยมันจะต้องมีอะไรแน่เลยว่ะ
ไม่มีหรอก
มันมาจอดไว้ให้เราเดินดูหลายรอบแล้วเนี่ย พระ
ครับไม่คอหักใช่ไหม
อะไรอ่ะ ใช่เหรอ
พ่ออย่า ไม่เอา
เอ้าไม่มี